และมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป
วันนี้วันที่ 23 มกราคม 2559 นะครับณวัดเขาอ้อ
พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วถึงพระพุทธคุณังธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วถึงพระธรรมคุณัง
ซึ่งมีพิธี
สังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วถึงพระสังฆคุณัง
พุทธาภิเษก นะพ่อท่านช่วยรุ่น 100 ปี ขณะนี้ท่านพราหมณ์ก็ได้ทำพิธี
อันหนึ่งข้าพเจ้าก็อาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าอีกตั้งคุณพระบิดามารดาคุณอุปัชฌาย์คุณอาจารย์คุณพระฤาษีนารถคุณพระฤาษีนาไรคุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟ
บวงสรวงอยู่นะครับ ซึ่งจะมีพิธีพุทธาภิเษกในช่วงบ่าย นะครับ ช่วงเช้านี้ก็ยัง ทำพิธีบวงสรวงตามแบบฉบับของ
คุณพระฤาษีกระไรโกฏคุณพระฤาษีกัตตปะคุณพระฤาษีไตรภพคุณพระฤาษีทัศนมงคลทั้งพระเพชรลูกันและนักจิตวิทยา
พุทธคมเขาอ้ออยู่ ครับ ซึ่งพ่อท่านช่วยรุ่น 100 ปี
อีกทั้งนางพระธรณีนางพระคงคาพระเพิงพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้า
นะครับ ก็จะสร้างเป็นรุ่นสุดท้ายเพื่อ หาทุนจะสร้างรูปเหมือนพ่อท่านช่วยนะครับ
เตอจงมาประสิทธิ์พรใจให้แก่ข้าพเจ้า
ซึ่งท่านก็ได้
ข้าพเจ้าก็อัญเชิญเทพยดาทั้งหลายตัวปืนปัตตภีดล
สั่งการไว้ก่อนท่านมรณภาพ
พระฤาษีทั้ง 108 ตนบันดาลดลโดยทรัพย์ทิพย์และวิทยา
ให้จะสร้างไว้รูปเหมือนไว้ ที่วัดถ้ำเขาพระนะครับ
พระครูป้าพระครูเต้าครูปักและอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าในการสร้าง พ่อท่านช่วยรุ่น100 ปีพระครูมงคลศิราจารย์ และผู้จัดสร้างตระกูลที่แปดตระกูลบุญญเกต สร้างรูปเหมือนเท่าองค์จริงว่านฟ้าบูชาครูนางกวัก
นี่ก็เป็น เด็กศึกษาพิธีของพ่อท่านช่วยนะครับซึ่งมีพิธี
พระบูชาเนื้อว่านพระบูชาเนื้อโลหะ พระร้อยองค์และพอผู้ฤาษี ในวันนี้ก็ให้สำเร็จ ทุกประการเถิด อิติปิโสภควาข้าพเจ้าก็อัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือกล่าวเหนือผมก็อัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายก็อัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาก็อัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายก็อัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากก็อัญเชิญพระยานาคเสด็จมาเป็นร้อยจังวานก็อัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจ เมื่อข้าพเจ้าทำการ สิ่งใดเมื่อใดพูดใดปลายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีตาอย่าได้มาประมาทพลาดพลังก็อัญเชิญคุณครูแต่หลังพระฤาษีทั้ง108 ตน เดชะคุณครูบาติยายอันเลิศล้ำคุณครูอยู่ในถ้ำจงมาช่วยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิมาประสิทธิธัมมังประสิทธิมาประสิทธิสังฆังประสิทธิมาประสิทธิ
หน้าเตเจอ หน้าเตเจอแล้ว
อันนี้ครับ
ข้างบน เราเอาไป
ครับ
ชั้น
อ๋อ
เดี๋ยวตรงนี้ก่อน
เอหิกาตังปิยังกายโยติสาปามุกังอาจาริยังเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะ ข้าไหว้พระพุทธพระธรรมบริสุทธิ์พระสงฆ์เลือดไกลข้าไหว้พระธรรมจากนำหัวใจให้สว่างภายในคุณแก้วตั้งสามข้าไหว้สัตดีปัญญาปาตีต้นข้าให้งามวาดเขียนเรียนตามลูกจะทำตาม ก็อย่ามีความกำเจ้าโมข้าไหว้คุณแม่เลี้ยงลูกมาแลอีกตั้งคุณพ่อลูกน้อยก็เรียน นะโมก็คุณแม่คุณพ่อช่วยพิทักษ์รักษาข้าไหว้คุณครูอาจารย์สอนรู้นะโมโอกาเรียนสิ้นเรียนตำให้ได้เสมือนพระมีใจชนะแก่มารทั้งหลายอินทรีย์ทั้งห้ากาเสียให้ตายอินทรีย์ทั้งหลายอย่าได้มามีสิ้นทานภายนอกสิ้นทานภายในเข้ามาจำใจ ทุกยามราตรีอย่าได้พลันพลาดบทบาทบาลีทั้งเจ็ดคำพี่อย่าฟังลืมเอ้ยพุทธังธัมมังสังฆังเจ้าเอ้ย นะโมนมัสการองค์พระญาณสัมปัญญาปัญจสัมพุทโธตั้งห้าองค์พระจินสีข้านอพ่อบังคมนบประนม พระมุนีย่อกรอ่อนจุลีไหว้พระสัตดีนอพระสัตดีคือพระพุทธเจ้าก็ให้มีปัญญาให้มียศปรากฏหญิงเจิญมาสิ่งตัวการาเคารพนบวันตาก็ปัญญาให้แจ้งใจ ข้านอกก็ปฏิบัติก็เรียนอัตถพระวินัย บาลีตามวิสัยอักษรไทยทุกภาษา
นี่คือบริเวณ ภายในถ้ำ ฉัตรทันนะครับวัดเขาอ้อซึ่ง
การจันไรให้เกล็ดบาททางอุบาทอย่ามีมา
ช่วงบ่ายก็จะมีพิธี
มารายเรียนวิตาก็จงวินาศวินัยใช่
พุทธาภิเษก นะครับอันนี้ก็กำลังเตรียมพิธีอยู่ขณะนี้เป็นเวลาช่วงเช้านะครับ
ที่จำเริญทุกสัพพทุกให้เอื้อหน้าอย่ามาอย่าคลาใกล้สัพพใจที่เม
10 โมงกว่าๆนะครับก็ได้ทำพิธีบวงสรวงอยู่นะครับซึ่งภายในถ้ำก็
ข้าไหว้พระสัตติเจ้ากำเจ้าไม่ได้เอโนโมพุทธาเยข้าย่อไหว้ปฏิหาร
ประรำพิธีก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ
ย่อไหว้คุณพระอริยสงฆ์ตั้งใจจำนงเอานิพพาน
เดี๋ยวช่วงบ่ายก็เสร็จจากนี้ก็คงจัดพิธีให้
คุณครูและอาจารย์ผู้ทรงญาณอันปรากฏ
สมบูรณ์ตามแบบฉบับอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะนี้ก็
ทานได้ตั้งต้นข้าตามธรรมาอัตตาคตต้นข้าให้ลืมยศข้าไม่ได้ลืมคุณครูข้าวตอกและดอกไม้ตกแต่งไว้มีลายมุ่งถูกเทียนและมากครูบูชาครูตั้งเรียงรายข้าวเหนียวและข้าวเจ้ามีมากมาเปล่ามากเลือไล่
ให้ดูบริเวณ รอบ พิธีก่อนนะครับ พ่อปู่บรมครูนะฮะ
ไปง้อมน้ำมันลายพร้อมช่วงกันนั้นมากมีทุกสิ่งแต่งไหวทรัพย์มีสำรับเหลืองใบซี่ไหวครูผู้อารีทานที่ซ่อนข้าพเจ้ามานะโมและก็ข้ออีกทิศกอกากอกงคนกอบกดกำหนดมาอีกกุมเคยอักษรไทยไม่ได้เว้นเท้ายองใหญ่ สิบนิ้วก้าวไหวไปก็ให้มีใจยะมงคล
ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว
บทบาทอันพลาดพลังจะหลุดหนังให้เจียมตนไหว้พระและสวดมนต์ทั้งกิริยาและพาทีทุกสิ่งครูสอนมาทางคาถาแบบบาลีสอนข้ามาทางนี้ให้เห็นแจ้งในทางธรรมเมื่อใดครูข้าจะได้ตรัสข้าก็ปฏิบัติทุกคืนวันไหว้ครูผู้อารีนันทันติซ่อนตัวข้ามานะโมนมัสการคุณอาจารย์คุณอุปัชฌาย์
เป็นการรบกวน ท่านพราหมณ์นะครับ นี่คือพิธี บวงสรวง นะครับในถ้ำฉัตรวัดทับเขาอ้อ นะครับของพ่อท่านช่วน รุ่น 100 ปี นะครับซึ่งจะสร้างเป็นรุ่นสุดท้าย
ตั้งพระอนุกรรมวาจาก็ยอวันทาเนื้อเกสี
นะครับ พ่อท่านช่วยก็ท่านได้บูรณะแล้วก็สั่งความไว้นะครับว่า
คุณครูข้าไหว้แล้วยังคุณแก้วผู้ใจดี
ขอให้จัดสร้างรูปเหมือนท่านไว้นะครับเพื่อจะเป็นที่สักการะบูชา
มารดาผู้ชมที่ที่เกิดกล่าวข้าพเจ้ามา
นะครับก็
เมื่อลูกอยู่ในกัน10 เดือนนั้นเต็มอัตราพระแม่ตุนเทศาเวทนาเป็นเลือดใจ
ได้ทำพิธีบวงสรวงอยู่ นะครับพ่อท่านช่วยวัดถ้ำเขาพระนะฮะอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา นะครับ ปีนี้ก็สิริอายุท่านถ้าท่านยัง
ยามเมื่อลูกออกจากกันพอลำดับอ้าฟืนไฟพลิกกิ้งเครื่องสมุนไพรห้าเตรียมวายหมากนักหน้าน้ำร้อนและก้อนเช้าทั้งนั้นลาวรีบอ้ามาจับแขงและจับก้าประกบหน้าประกบหลัง
ไม่มรณะก็ ครบ100 ปีพอดี นะครับ
เอ็นใหญ่แม่เกลือนตั้ง500เอ็นน้อยแม่กลาดตั้ง5,000ประมาณดาได้ถูกยากทุนวิบากคนกำลังเจ็บปวนเจียนสิ้นจีวังเมื่อไกลข้าวไล่ถั่วตนตำแย่ข้าวแปรปั้นข้าวหนวดกันอยู่ซับซ้นเจ็บดินเพียงสิ้นจนเมื่อลูกตนจากกันมาพลิกกิ้งเกลืองแพทรอนกินยากร้อนและยาทาก่อนเช้ากบนาลังมารดาหนังปิ้งไฟ เมื่อลูกจากกันแล้วอุ้มลูกแก้วทั้งน้อมใจหมดแมงไม่ให้ไตอีกเลือดไหลไม่ให้ต้องผ่าน อาบน้ำตบเสียนกล่าวมารดาเจ้า